สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม RARF ตอนนี้เราอยู่กันในเกม สิบสอง หางออนไลน์นะครับของเซิร์ฟ ที เอช วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง RARF สาม กันนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า RARF สาม คืออะไร RARF ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกาชาของเกมอื่นๆนะครับ ซึ่ง RARF แบ่งได้หลายระดับนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเปิดในส่วนของ RARF สาม นะครับ วันนี้เราจะจัด RARF สามกันทั้งหมด สี่สิบ ใบนะครับ นี่นะครับ มูลค่าก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ บางท่านก็อาจจะยังสงสัยนะครับว่าเปิด RARF สาม เพื่อเอาอะไร กาชาเราข้างในมีอะไรบ้าง ก็ กาชานะครับ ก็เหมือนเกมอื่นๆทั่วไปเลย มีทั้งดีและก็เกลือ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่ายังไงก็ไม่เกลือครับ เพราะว่า กาชามันคู่กับกาชาอยู่แล้วครับผม ก็วันนี้ที่ผมจะมาเปิดก็คือ ผมจะมาตามหาแฟร์ ก็คือชุดแฟชั่นของเลเวล สี่สิบห้า นะครับ ที่อยู่ใน RARF สาม นะครับ ก็ขอให้มันออกเป็นอาวุธก็ยังดีนะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ บัตรใบแรกนะครับ เราจะเริ่มจาก สี่ ใบก่อนนะครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอะ ฮะ ทำอะไร
เปิดรับครับ เปิดรับ
เป็นแล้วเหรออุปกรณ์เหรอ
อ่ะ
อุปกรณ์อะไร
กล่อง กล่องกาชาครับ
เทปเนี่ย
กาชา
อ๋ออ๋ออะอะไรกัญชานะ
อืม ไม่ใช่กาชาครับผม
อ๋อกาชา
อืม
เปิดร้านเหรอ
ใช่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 
สามสามเลยเหรอ
เฮ้ย รู้ได้ไงครับเนี่ย <laughs> เปิดเป็นเตียวกันมา <laughs>
<laughs> ไม่ได้เตรียมอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เจอคนเปิดรับสี่ เปิดพันหนึ่งก็ได้สองพันเลยนะ
เอ้ย เดี๋ยวพี่ดู
เออ
ช่องลับเราอะ
ดี
หนึ่งพันบาทอะ สี่สิบใบอะ เดี๋ยวดู เกลือเน้นๆอะ
ขนาดนั้นเลย เฮ้ยไม่เกลือหรอก
ก็วันนี้เราอยู่กับพี่เอ็มนะครับ คนเดิมจากคลิปอะไรนะพี่เอ็ม
อะอะไรนะโรบอกมา
รู้บอก
<laughs> บอกไอ้อะไรนะเดอะเดอะมิมิกเออ
เออ เออ ขายของ ก็ไปเลยไปเลย
ไปดูนะเดอะมิมิก นะเปิดเลยเหรอ
เดี๋ยวเลยมาดู <laughs> เปิดเลยเนี่ย
เปิดเลย
ก็จัดมาเลยแล้วกันที่เพื่อ
เออ
ก็ ก็ยามาก่อนเลย เรียกว่าของดีๆนะฮะ
อืมอยากแบบ
ยา
ของดี
ไป อื้อหือ เออ เอ้ย มาแล้วหนึ่งนะครับ
เอ้ยเอ้ย
แฟชั่น
ล็อกดีว่า
ของค้างคาวนะครับ
แว่น ว้าว
<laughs> ไปเลยนะอ๋อประดับนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลย อืม อืม โอ้โหอย่ามาดูๆนะครับผม
อืม <laughs> เค็ม
ไตเริ่มมาแล้วผมว่าตรงนี้มันไม่รุ่งว่ะเราเปลี่ยนที่เห็นไหม
โคตร อาการมันเป็นยังไง
มันมันมันเค็ม
เค็มแค่ไหนกันเชียวอะ
เดี๋ยวก็จะรู้นะ <laughs> เลยต่อเลยครับผม
สวัสดีฮะนี่ฮะใช้ยาสีฟันสูตรอะไรฮะ
สุดเกลือครับผม <laughs> เค็มแต่ดี จะพูดแล้วเหรอ เออมาเป็นเอ่อ ที่ปิดหูนะเป็นประดับไป โอ้โห โอ้โห
อื ม
เฮ้ยมาแล้วครับ
เฮ้ย
ชุด
เก่าเลย
ชุดแฟร์แมวนะครับก็ถ้าออกเป็นอาวุธจะดีกว่านี้
ฮอปก็เนี่ย
<laughs> ไปโอ้โห เค็มแต่
เฮ้ย
กิ้งก่ามานะครับหมวกดีโอ้โห หรือว่า ใหญ่ที่ต่อเลย โอ้โห
<laughs> ใช่นี่ก็ตาย
โอ้โห
อืม
ไหนอ่ะของซ้ำเอง
โอ้ตกหิน
ซ้ำอีกแล้วเหรอเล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 อ
อื้อหือโขดหินนี่จะเป็นโขดเกลือ
<laughs> ผมว่าถ้าเราเปิดไม่ได้เอ่อ อาวุธสักชิ้นเลยเนี่ย มัน
ขาดทุนย่อยยับเลยใช่ไหมนะ
มันจะเกลือนะ ก็ต่อเลย <laughs> ปวด ก็ใครไม่มียาลงดันนะฮะ <laughs> ก็มาผมได้ โอ้ของซ้ำด้วย
ก็เกินอันเดิมเลย บูท
ไปกันต่อก็เปิดมาจนถึงเหลือกองสุดท้ายนะครับสิบสองใบสุดท้ายเราจะยังเปิดตรงนี้อยู่อีกเหรอ กลับมาที่เดิมนะครับผมจังหวะนี้ เลื่อนต่อ จริงๆบัตรลับวางตรงนี้อาจจะไม่มีดวงไม่มีโชคก็เลยต้องวางตรงนี้ <laughs> ไม่ต่างกันฮะ <laughs> โอ้โห
โอ้ เค็มจะมัดเลย
เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว
อ่า
เลื่อนต่อเลยครับเจ็ดใบสุดท้าย มาเป็นหูฟังเกมเมอร์นะครับเหมาะกับเกมเมอร์อย่างเราจริงๆมาอย่างต่อเนื่อง อย่าอย่ามาโอ้โห หมวกลิงนะฮะยังไม่ได้อาวุธเลยนะจังหวะนี้โอ้โห ก็ไม่ได้ต่อไป
สุดท้าย
สองใบสุดท้ายครับผมเราก็
โอ้อาวุธ
ไม่ไม่หวังอะไรแล้วก็ ก็ถ้าจะไม่มาก็ ก็ มาเหอะ
อ่า
มาสุดท้ายแล้วแล้ว
อ่า
มึงมาอันเดิมเลย เออ ก็ หมดไปแล้วนะครับกับ <laughs> ลาฟสาม
สามพันหนึ่ง
หนึ่งพันบาทสี่สิบใบของพวกเรา
โอ้ไม่นะ
เรียกได้ว่า กาชาคู่กับคาชาจริงๆฮะ กาชาเกลือฮะ
ไม่
<laughs> ไม่หล่อแล้ว ก็ ใช่เออผมต้องอธิบายก่อนว่าลาฟสามซื้อจากที่ไหน <laughs> เราจะพาผู้เล่นใหม่ไปกันนะฮะ อ้าว let's go
เงี้ยว
ปลอบใจตัวเองนะฮะผม ก็ลาฟสามนะครับ เข้ามาเมืองแสงอย่างนี้ แล้วก็ตรงมันเลยครับ กับนกฮูก คู่ใจของเรา แล้วก็บางท่านอาจจะเวลยังไม่ถึงใช่ไหมพี่เอ็ม แล้วมาตอนแรกแหละเขาจะติ๊กอย่างนี้ มันก็จะมองไม่เห็นของนะครับ ก็ เอาติ๊กออกนะครับ เราก็จะเห็นของแล้วซื้อได้ ก็ซื้อมาเสี่ยงดวงดูฮะ
อย่าเลย
<laughs> ก็
มาเลย
ควรจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
จบจบแล้วนะ
<laughs>
จบจบกับวัยรุ่น
ไม่ใช่กับกาชาแล้ว กับเกมนี้อ่ะ
นี่เนี่ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> ขอบคุณที่รับชมแต่ต้นจนจบนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ มีอะไรอีกนะ ติดตาม อ่า ใช่ ไปแล้วครับผม